ถามนิดนึงได้ไหมทำไมหนุ่มอีสานนะโดยเฉพาะพวกที่แบบเป็นหมอลำทำไมถึงขี้อวดนะคะ
เอาอวด
เห็นขี้อวดทุกคนเลยอะพอร้องไปก็อวดแล้วยาวยาวยาวหรอกว่ายาวยาวหรอกว่ายาวยาวเดินนางเด้อเดินนางเด้อเดินนางเด้อ
ของหนูอะอนุบาลอยากดูมหาลัยไหมลูก
ครับผมอยากเห็นมากเลยครับตอนนี้
อะไรนะ
ยาวอะไรยาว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 
คำจำกัดความที่ว่า โอปป้าแดนอีสาน
แล้ว
ถ้าพร้อมแล้วไปพบกับปรัศนีหมายเลขหนึ่งครับ
เฮ้ยคุณโขน
2,000 2,000
อะไรอ่ะ เดี๋ยวให้มาทายอายุฮะ
อ๋อขอโทษค่ะ
เอาล่ะเห็นโฉมหน้าของปรัศนีหมายเลขหนึ่งแล้วต้องถามทั้งสองทีมคิดว่าปรัศนีหมายเลขหนึ่งอายุเท่าไหร่ครับ ตอบครั้งแรกเปลี่ยนได้ เรามาดูกันดีกว่าว่าทั้งสองทีมคิดว่าปรัศนีหมายเลขหนึ่งอายุเท่าไหร่ยกเลยครับ
อุ้ย
เอกกี้คุณลอกอ่ะคุณลอกอ่ะเมื่อกี้
โนจ้า
เอาล่ะฝั่งของสายสืบของเราคุณเอกกี้คุณแอร์ตอบ 24 นะครับผู้ท้าชิงของเราคุณเป็กกี้คุณตั๊กตอบ 27
เครียดเลย
มาถามสายสืบผู้นั่งมีเก้าอี้อยู่2คนอยู่ตรงนี้ดีกว่า
คือเอาผมขอก่อนแล้วกันนะฮะอย่างแม่ตั๊กกับพี่เป๊กทายมา27เนี่ยผมบอกเลยเปลี่ยนครับเยอะไปแม่
เยอะไปเหรอ
เยอะไปผิวเขาดีแม่เด็กคนนี้ผิวดีดังใน TikTok ผมว่าประมาณสัก20 25ครับเป็นจะเพศพอดี
24เนี่ยที่พี่เอกกี้กับพี่แอร์ตอบเนี่ยเด็กไปแน่นอนครับ ต้อง25ขึ้นและไม่เกิน27อยู่ในช่วงนี้เพราะฉะนั้นตอบ26ไปครับ
เชื่อผมแม่
เอาล่ะฟังความเห็นของคุณแจ็คและหมอฤทธิ์กันไปเรียบร้อยแล้วสำหรับทั้งสองทีมผมมีตัวช่วยสำหรับปรัศนีข้อแรก นั่นก็คือคนดังครับ แบงค์อาทิตย์
รู้จักนะ
เกิดก่อนปรัศนีข้อที่1 3 ปี เอาล่ะทั้งสองทีมมีเวลา15วินาทีตัดสินใจจะยืนยันคำตอบเดิมหรือจะเปลี่ยนคำตอบเชิญครับ
ดูโตเหมือนกันนะ แม่เอาขึ้นมาอีกนิดนึง อีกสักนิดนึง
15 วิ15 วิ15 วิครับต้องตอบแล้วครับ
อะไรอ่ะ
อะไรอ่ะ
ไม่เห็น
ตอบ26 ปีเหมือนกันเลย
ไม่แฟร์ครับไม่แฟร์
เพราะว่าเป๊กสนิทกับแบงค์อาทิตย์ แล้วรู้ว่าน้องอายุเท่าไหร่
เอาละมาลุ้นกันครับ และปรัชนีข้อที่1คุณอายุเท่าไหร่ครับ
28 ปีครับ
28 ปีครับ
บอกแล้วบอกแล้ว
บอกอะไรอ่ะ
บอกแล้วไงตอนแรกอะแม่ตอบ27เห็นไหม
ก็ผมอยากให้แม่ผิดทั้งคู่ไง
ดู
ใกล้เคียงทั้งคู่นะ
อีกคนลดอีกคนเพิ่มมาเจอกันที่ 26 ปี งั้นข้อนี้เงินรางวัล 5,000 บาทแบ่งกันเลยครับ2ทีมครับ 2,500 บาท สวัสดีครับ
ครับ
ขออนุญาตแนะนำตัวหน่อยครับ
ครับผมสวัสดีครับผมโฟกัส กิตติคุณคำเพราะนะครับผมอายุ 28 ปีครับปัจจุบันเป็นศิลปินค่าย Yes I Am ครับ
เอาละโฟกัสนะฮะโฟกัสเมื่อกี้ผมบอกคำจำกัดความคือโอปป้าแดนอีสานโอปป้านี่คือดูลุคแล้วก็นี่สไตล์เกาหลี
ครับผม
คุณเกิดที่
ยโสธรครับผม เป็นคนอีสานเป็นคนจังหวัดยโสธรครับ
แล้วมีผลงานมาแล้วยังไงบ้าง
ตอนนี้มีเพลง3ซิงเกิลครับซิงเกิลแรกชื่อเพลงว่าอ่อยอ้ายแม่นบอกครับแล้วก็ซิงเกิลที่2ตีห้าหน้าเซเว่น featuring กับพี่แมวเจียวศักดิ์แล้วก็ล่าสุดฮักคอลอเคแลครับผม
ฮักคอลอเคแล
ครับ
แปลว่าอะไรอ่ะ
แปลว่าไม่เป็นชิ้นเป็นอันครับเหมือนแบบว่าเราแบบมีน้อยๆ ไปสู่เขาก็ได้ยังสินะครับครับผม
ถามว่าที่มาที่ไปแรงบันดาลใจในการที่คุณอยากมาเป็นศิลปิน
เพราะว่าคุณแม่ครับคุณแม่ผมเคยเป็นแบบเป็นนักร้องตามหมู่บ้านนะครับแล้วก็แบบมีความฝันว่าอยากจะเป็นศิลปินอาชีพแต่ว่ายังไม่ประสบความสำเร็จผมก็เลยแบบ ชอบตรงนี้แล้วคือมีโอกาสได้ติดตามแม่ไปเรื่อยๆครับตามสถานที่ต่างๆที่แม่ไปร้องแล้วแบบซึมซับแล้วก็แบบอยากสานฝันของแม่ให้สำเร็จก็เลยแบบเดินทางประกวดเรื่อยๆแล้วก็ ครั้งหนึ่งเคยเจอพี่ไผ่พงศธรนะครับมาร้องเพลงที่โรงเรียนผมแล้วผมแบบได้ไปมีโอกาสไปยืนดูแล้วรู้สึกว่า มันเป็นแรงบันดาลใจว่าเอ้ยเราอยากจะประสบความสำเร็จแบบพี่ไผ่เพื่อจะแบบเลี้ยงดูครอบครัวให้มีชีวิตที่ดีกว่าเดิมนี่ครับ
งั้นคุณไผ่นี่คือเป็นต้นแบบเป็นไอดอล
ต้นแบบคนแรกของผมเลยครับ
โอ้โหเอาละสิแสดงว่ามีเพลงที่ชื่นชอบสำหรับคุณไผ่ด้วยเหมือนกันอ่ะงั้นวันนี้นี่สองท่านนี้คุณตั๊กกับคุณเป็กกี้นี่เขาเป็น commentator ประจำรายการร้องต้องรอด
ครับ
สนใจไปรายการของเราไหมคะคุณ
โอ้ยินดีมากครับผม
ก็จ่ายค่าไป 200,000 ก็คือไปได้เลย
ไม่ต้องเรียกไม่ต้องจ่าย
ครับ
โชว์พลังเสียงร้องดีกว่าอ่ะวันนี้เตรียมเพลงอะไรมา
ไม่มีข้อแม้ตั้งแต่เริ่มต้นครับผม
คุณคะแต่ว่าก่อนจะร้องถามนิดนึงได้ไหมทำไมหนุ่มอีสานนะโดยเฉพาะพวกที่แบบเป็นหมอลำทำไมถึงขี้อวดนะคะ
เอาอวด
เห็นขี้อวดทุกคนเลยอะพอร้องไปก็อวดแล้วยาวยาวยาวหรอกว่ายาวยาวหรอกว่ายาวยาวเดินนางเด้อเดินนางเด้อเดินนางเด้อ
ของหนูอะอนุบาลอยากดูมหาลัยไหมลูก
ครับผม ผมอยากเห็นมากเลยครับตอนนี้
อะไรนะ
ยาวอะไรยาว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  โอ๊ย คุณคะ
อ่ะงั้นวันนี้โฟกัสมีโอกาสร้องให้ commentator ร้องต้องรอดฟังซะหน่อยนะอ่ะไปฟังเพลงเพราะๆจากน้องโฟกัสกันเลยครับ
สิบ่ถามเธอเคยรักใคร ก่อนมาเจออาย สิบ่ถามว่าในหัวใจ ลืมไผได้แล้วบ่ รักกันเท่าที่อยากรักเท่าที่เธอรักได้ก็พอบ่เคยขอ ว่าอายต้องเป็นคนสำคัญ อยากให้อายเป็นแค่ที่พักใจ หรือเป็นอะไรก็ได้ทั้งนั้นถึงแม้ว่าเราจะอยู่ด้วยกันแต่ชีวิตยังเป็นของเธอ ไม่มีข้อแม้ตั้งแต่เริ่มต้นสุดแต่เธอจะให้เป็นไป หัวใจอายอยากให้เธอมีความสุขเสมอ ไม่มีข้อแม้ให้เธอลำบากมีแต่ความรักเต็มใจให้เธอ โอ้ยเด้อเธอเป็นจังใดอายก็ยินดี โอ้ยเด้อเธอเป็นจังใด อายก็ยินดี
ให้ commentator รายการร้องต้องรอดคอมเมนต์หน่อยได้ไหมฮะพี่ตั๊กเป็นไงบ้าง
แม่คะ
โอ้โหลูกเอ้ยลูกตอดลูกขมิบลูกดีมากอะ
ครับผม
ค่ะวิธีการใช้เสียง
ใช่ค่ะอันนี้นะเพลงนี้เป็นเพลงของคุณไผ่พงศธร
ค่ะ
ถ้าคุณไผ่เนี่ยนะได้มาฟังโฟกัสร้องในวันนี้นะดิฉันว่าคุณไผ่เนี่ยเขานอนตายตาบอดแน่นอน
แม่เอาเขาไปแบบ featuring ในค่ายแม่ไงได้ไหม
ได้ไหมโอ้ยจะเป็นเกียรติมากครับผม
เอาไป feat ทำไมจะเอาไปอยู่ค่ายแล้วเอาเมธาออกไป
ไม่ได้นะ
เมธายังอยู่อีกเหรอฮะ
ยังอยู่ไล่เท่าไหร่ก็ไม่ไปลูก
งั้นให้น้องโฟกัสฝากช่องทางการติดตามสักนิดหนึ่งครับ
ครับผมก็ฝากช่องทางการติดตามนะครับก็ Facebook นะครับโฟกัสกิตติคุณนะครับ Instagram โฟกัสกิตติคุณแล้วก็ TikTok โฟกัสแวมไพร์นะครับแล้วก็ฝากผลงานซิงเกิลล่าสุดนะครับฮักคอลอแคแลครับผมฝากติดตามได้ YouTube นะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณน้องโฟกัสด้วยนะครับ
พี่ตั๊กอยากจะขอเชิญชวนทุกท่านนะคะมาร่วมกันบริจาคนะคะให้กับโครงการเพื่อสมทบทุนรักษาพยาบาลผู้ป่วยติดเชื้อโรคโควิด -19 นะคะโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทยค่ะมาร่วมกันทำบุญกันเยอะๆนะคะ